โอ้โหออนชงสวยงามครับ ดูจังหวะเสิร์ฟกวาปากน้ำครับ นิกบางมดเปิดขวาขอชงเองครับ โอ้โหชงสวยงามมากครับ ขอเปิดเข่าโอ้โหเอาละครับลูกเสิร์ฟนิกบางมดเริ่มทำงานแล้วครับสวยงามมากครับ เตียบางมดชงอย่างนี้ระเบิดดีครับ โอ้โหกรปากน้ำแตกอีกแล้วครับวันนี้ครับ นิกเสิร์ฟของโอ้ มีสั้นมียาวครับ โอ้โหลูกนี้กะเสิร์ฟไล่ขวาครับไม่ข้ามครับ ว้าวเตียบางมดก็แตกให้เห็นเหมือนกันครับครับเจ้ากี้ นิกบางมดเสิร์ฟของหยอด ก่อนเปิดซ้ายชง โอ้โหมีจังหวะขึ้นเตะสวยๆด้วยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่เอกของวันนี้ครับ ก่อนกีปากน้ำครับ ก่อนกีคู่นี้เคยเจอกับเจ้ามินตาจีแล้วก็เจ้ากองกองมาแล้วนะครับ แต่ว่าพ่ายแพ้ให้มินตาจีแล้วก็กองกองครับ วันนี้ค่ายปากน้ำต่อค่ายพุทธบูชาสามคนครับ ฝั่งสามคนก็มีเจ้านิกบางมดครับอดีตหัวเบอร์หนึ่งครับแล้วก็เจ้าเท่พุทธบูชาอดีตเขียวเบอร์หนึ่ง แล้วก็เจ้าเตี้ยบางมดครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟครับเท่เปิดได้สวย โอ้โหดูจังหวะเตะของเจ้าเท่ครับ เหมือนโดนน่องเจ้ากี้ข้ามไปพอดีครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ดูจังหวะเสิร์ฟของเจ้ากรครับลูกออกครับ หนึ่งต่อสองครับนิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำเปิดสบายชงอย่างนี้เจ้ากี้ระเบิดดีครับ โอ้โหเกือบข้ามครับ นี่แหละครับนิกบางมดครับเมื่อก่อนนี้หุ่นเรียกว่าผิวลมครับตอนนี้ รวมหนึ่งร้อยสามสิบโลแล้วครับ กี้เปิดได้สวยครับก่อนปากน้ำชงห่าง โอ้โห โอ้โหเจ้านิกหลบไม่ทันครับ <laughs> ยืนเอามือรับแบบมอบตัวเลยครับ โอ้ยหมีขาวอย่าไปทักเขาดิ เออ ไปทักอย่างนี้น้องเขาก็หายใจหมดเลยดิ แต้มสองต่อหนึ่งครับกรปากน้ำเสิร์ฟ ลูกลงครับโอ้โหเช็คออกพลาดครับลูกเมื่อสักครู่ครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับกรปากน้ำเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำ โอ้โหลูกนี้ออกครับ นิกบางมดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เสิร์ฟของไปง่ายๆครับนิกบางมดเปิดซ้ายเตียบางมด โอ้โห สูบ กี้น้องกี้เปิดได้สวยก่อนชงสวยงามครับยังอยู่ ไม่ทันครับดูจังหวะเสิร์ฟความปากน้ำครับ นิกบางมดเปิดขวาขอชงเองครับ โอ้โหชงสวยงามมากครับ ขอเปิดเข่าโอ้โหเอาละครับลูกเสิร์ฟนิกบางมดเริ่มทำงานแล้วครับสองต่อสาม นิกบางมดเสิร์ฟกี้เปิดได้สวยครับก่อนชงสวยงามมากครับ แต้มสามต่อสองครับก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เทยังเปิดได้สวยครับเตียบางมดชงอย่างนี้ระเบิดดีครับ สองต่อสามนิกบางมดเสิร์ฟ โอ้โหก่อนปากน้ำแตกอีกแล้วครับ แต้มสามเท่าครับคู่เอกของวันนี้ครับ นิกเสิร์ฟของโอ้ มีสั้นมียาวครับ เอาเลยครับบรรดาเซียนมองว่าฝั่งทางเจ้านิกบางมดเป็นต่อแล้วครับ สี่ต่อสามนิกบางมดเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้กะเสิร์ฟไล่ขวาครับไม่ข้ามครับ แต้มสามต่อสี่ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ ว้าวเตียบางมดก็แตกให้เห็นเหมือนกันครับ สี่เท่าครับ <laughs> นิกบางมดเสิร์ฟครับสี่เท่า ก่อนปากน้ำเปิดเข่าครับ ชงสวยงามครับเจ้ากี้ กี้นี้อยู่มกรุงเทพนะครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟครับแต้มสี่เท่า ลูกออกไปเยอะครับ สี่เท่าครับนิกบางมดเสิร์ฟของหยอด ก่อนเปิดซ้ายชง ซ้ายชง โอ้โหมีจังหวะขึ้นเตะสวยๆด้วยครับ กิ่งกล่องแก้วครับลูกเมื่อสักครู่ครับ สกอร์อยู่ที่สี่เท่าก่อนปากน้ำเสิร์ฟ
แอดมินเงี้ย เมียให้เงินมาเท่าไหร่วันนี้
เสิร์ฟยอดครับเตียบางมดเปิดสบายอย่างนี้ระเบิดดีครับ โอ้โหจังหวะเทคตัวเจ้าเท่ครับ สกอร์อยู่ที่สี่เท่า โอ้ลูกนี้เจ้ากี้เปิดแตกครับ แต้มห้าต่อสี่ครับนิกบางมดเสิร์ฟ คอยปากน้ำเปิดซ้ายได้ครับชงสวยงามครับ แต้มสี่ต่อห้าครับกรปากน้ำเสิร์ฟ พลิกเน็ตโอ้โหลงสวยงามครับ กรปากน้ำเสิร์ฟ เทเปิดไม่ดีครับ เตียบางมดยังชงมาได้สวย เทเตะดีครับสกอร์อยู่ที่ห้าเท่าครับนิกบางมดเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เดินทางเร็วมากครับ เจ้ากี้ก้มเปิดไม่ทันครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ แต่ห้าต่อหกครับกรปากน้ำเสิร์ฟ เสิร์ฟออกไปเยอะครับ ดูเหมือนทางด้านเจ้ากรปากน้ำจะเสิร์ฟจี้ใส่เทพพุทธบูชานะครับ พร้อมครับ กี้เปิดได้สวยกรเล่นเองครับ อือหือเตะดีครับ โดยจังหวะเสิร์ฟของกรปากน้ำครับแต้มห้าต่อหก กรปากน้ำเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดครับเตี้ยบางมดเปิดหลังเท้าสบายครับอย่างนี้ระเบิดดีครับ หกต่อห้านี้บางมดเสิร์ฟ โอ้โห โอ้จังหวะเสิร์ฟของเจ้านิกนิด ลูกเดินทางเร็วมากครับ เจ็ดต่อห้าครับนิกบางมดเสิร์ฟ เข้ากลางครับกรปากน้ำยังเปิดได้สวย เจ้ากี้อือหือเตะดีครับ แต้มห้าต่อเจ็ด ก่อนปากน้ำเสิร์ฟเจาะที่ไหนครับ ยืนสามคนเต็มสนามโอ้โหเสิร์ฟใส่เน็ตดีกว่าครับ เจ็ดต่อห้าครับนิกบางมดเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาโอ้โห โอ้ลูกทั้งเดินทางเร็วทั้งพลิกเน็ตครับใครจะรับได้ครับลูกเมื่อสักครู่ครับ โอ้เรียกว่าทีเด็ดของเกมนี้เลยครับลูกเสิร์ฟของเจ้านิกพุทธบูชาครับสกอร์อยู่ที่แปดต่อห้า นิกบางมดเสิร์ฟ โอ้โหเจ้ากรหลงทางแล้วครับเมื่อสักครู่ครับ แต้มห้าต่อแปดกรปากน้ำเสิร์ฟ เอาเปิดโดนตัวครับกรรมการบอกว่าเสียแล้วครับ นิกเหมือนผอมลงเลยครับโอ้โหผมว่าไม่ผอมแหละครับ <laughs> แต้มหกต่อแปดครับ นิกบางมดเปิดขวา เตี้ยชงซ้าย ตีดเกี่ยวครับกอปากน้ำชงสวยเจ้า กี้ตีดเกี่ยว ยังอยู่ครับเฮ้ย โอ้โห แย่งกันเตะครับเมื่อสักครู่ครับ เจ้ากรก็บรรจุกระสุนแล้วครับเจ้ากี้ก็บรรจุกระสุนแล้วครับโอ้โห ดีนะครับไม่ไปแตกกันกลางอากาศครับเมื่อสักครู่ครับ แปดต่อหกครับเสียดายจังหวะจะเป็นแต้มของปากน้ำครับ นิกเสิร์ฟโอ้โหเต็มข้อครับกรยังเปิดได้ อือหือน้องกีต้องเอี้ยวตัวเตะแล้วครับ หกต่อแปดครับกรปากน้ำเสิร์ฟ เตี้ยบางมดเปิดไม่เสียครับไม่เสียนะครับ ไม่เสียครับแอดมินแอดมินก็เล่นฝั่งนู้นแหละครับแต่ว่าแอดมินก็เห็นอยู่ครับว่าไม่เสียครับ แต้มแปดต่อหกครับนิกบางมด กี้เปิดไม่ดีครับ อือหือ เจ้ากรยังไปงัดมาจากข้างสนามได้ครับ แต้มหกต่อแปด เสิร์ฟใส่เจ้าเท่เท่เปิดได้สวยครับ เตียบางมดชงสวยงาม แปดต่อหก โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ระเบิดดีครับ โอ้โหเตี้ยบางมดชงล้นครับเมื่อสักครู่ครับเปิดสวยๆครับ <laughs> เจ้าเท่ถึงกระจมให้เจ้าเจ้าเตี้ยเลยครับลูกนี้ครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ เก้าต่อหก นิกบางมดเสิร์ฟไม่ข้ามครับหกต่อเก้าครับก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เตี้ยบางมดเปิดหลังเท้าชงค่อนข้างต่ำครับ ก่อนปากน้ำเกี่ยวไม่อยู่ครับ ก่อนปากน้ำยังเปิดได้สวย ชงสวยงามครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ นิกบางมดเสิร์ฟโอ้ยเร็วแรงทะลุนรกจริงๆครับ สิบต่อหกนิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำเปิดได้สวย ชงมาน้องกี้ เตะดีครับ แต่หกต่อสิบก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เทเปิด นิกบางมดโมง ลูกออกครับ เจ็ดต่อสิบครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ นิกบางมดเปิดได้สวย สิบต่อเจ็ด ลูกนี้เจ้านิกเสิร์ฟออกไปเยอะครับเจ็ดต่อสิบ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ อ้าวลูกนี้เจ้าเทแตกครับ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ ลูกออกครับ สิบต่อแปด ก่อนปากน้ำเปิดได้แล้วครับ ชงสวยงาม เกือบติดเกี่ยวเจ้าเท่ครับ แปดต่อสิบ ก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เท่เปิดหลุดยังอยู่เหยาะสอดตัวเตะโอ้โห ต้องยอมเขาแล้วครับลูกนี้ครับ แสดงว่าวันนี้ไม่ได้สุยมาครับเดียวแรงพละกำลังยังดีอยู่ครับ สิบต่อแปดนิกบางมดเสิร์ฟ ชงห่างครับเอานิกบางชงห่างครับเอานิกบางมดเกี่ยวบ้าไปแล้ว โอ้ พระเอกของงานครับเจ้านิกบางมดครับ นิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำเปิดได้สวย ดูจังหวะเตะน้องกี้ครับ เตะดีครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับก่อนปากน้ำเสิร์ฟ อ้าวเสิร์ฟเข้าช่องได้ดีครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับสองแต้มทันสองแต้มเกม ก่อนปากน้ำ เทลากเองครับ ไม่มีปัญหาครับ สิบเอ็ดต่อเก้า กีเปิดไม่ดีครับก่อนชงซ้าย อื ยังชงกลับเข้ามาได้ครับ เก้าต่อสิบเอ็ดก่อนปากน้ำเสิร์ฟ เทียบางมดแตกครับเอาไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ เกมกำลังมันครับสูสีกันอยู่เอานิกชงสวย โอ้โห เจ้านิกยังถือว่าปฏิกิริยาดีอยู่ครับ สิบเอ็ดต่อสิบ ก่อนเปิดหลังเท้าซ้ายสวยๆครับอย่างนี้ นิกบางมดเกี่ยว ยังอยู่ เท่โอ้โหปาดได้พอดีครับ โอ้โหจังหวะเจ้าเตี้ยไปงัดหลังเท้ามาออกจากหัวเจ้าเตยธีรวัตรประกอบครับ <laughs> เจ้าเตยถือถึงกับเกาหัวเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ลูกเดียวเกม นิกบางมดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบต่อสิบสองครับ ก่อนปากน้ำได้เสิร์ฟ ก่อนปากน้ำ นิกบางมดเปิดสวยครับ เตี้ยชงล้น เจ้าเทนี้ถนัดข้ามเขียวอยู่แล้วครับ สิบสองต่อสิบครับ นิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนเปิดได้สวยครับ ชงอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ สิบต่อสิบสองครับก่อนปากน้ำเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาเอานิกบางมดแตกเหมือนกันครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองก่อนเสิร์ฟพลิกเน็ตมาเทลากเองห่างครับ เตะลูกออกครับ เอาละครับสิบสองเท่าครับตอนนี้ครับเดือดแล้วครับ เอาลุ้นกันต่อครับ จะทำแฮตทริกหรือเปล่าครับได้มาสองลูกแล้วครับ สิบสองเท่าครับชิงดำแล้วครับลูกเดียวเกม มาก่อนปากน้ำทำไงลูกเดียวเกมสิบสองเท่า โอ้เสือเบาครับเอาเตี้ยชงสวย โอ้โห ยังล็อกได้ครับ เอาละครับบรรดาเซียนนี้เรียกว่าลุกขึ้นมากันแล้วครับ ดากเริ่มไหม้กันแล้วครับนั่งไม่ติดกันแล้วครับ นิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำเปิดซ้ายได้ครับ ยังล็อกอยู่หรือเปล่าโอ้โหเต็มข้อครับ นะครับมาดู match point ครั้งที่สองของค่ายปากน้ำครับ สิบสองเท่าครับค่ายปากน้ำเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำ เทเปิดไม่ดีเตี้ยยังชงได้สวย โอ้โห เจ้าเตี้ย ยังวิ่งมาชงลูกสองได้ครับเปิดลูกแรกไม่ดีนะครับเมื่อสักครู่ครับ นิกบางมดเสิร์ฟก่อนปากน้ำเปิดซ้ายสบายอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับเอ้ยโอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับ ใครเชียร์ค่ายปากน้ำครับกดหัวใจมาหน่อยครับผม เกมหรือเปล่า match point ครั้งที่สามของค่ายปากน้ำสิบสองเท่า เตียบางมดเปิดสบายครับอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้โหยังล็อกกันอยู่ครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ นิกบางมดเสิร์ฟ กี้เปิด เอ้าก่อนชงแป๊กโอ้โหน้องกี้ โอ้โห ถึงกับ หลังจากขึ้นเตะแล้วถึงกับกิ้งอยู่ข้างสนามเลยครับ เกมไม่เกมสิบสองเท่า ก่อนปากน้ำให้คำตอบครับเกมหรือเปล่าพลิกเน็ตเฮ้ยยังเปิดได้ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีแล้วนะครับ โอ้โหนิกบางมดยังปฏิกิริยาไวอยู่ครับ สิบสองเท่านิกบางมดเสิร์ฟ ก่อนปากน้ำเปิดไม่ดี ยังชงกลับมาได้ครับยังเอ้ย โอ้โหเกี่ยวไม่อยู่ครับ สิบสองเท่าเอาเสียงฝนก็มากวนแล้วเอาเดี๋ยวแอดมินพูดเสียงดังให้ พอปากน้ำเสิร์ฟสิบสองเท่าเสิร์ฟของหยอดเทเปิดได้สวยอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ อ๋อลูกเดียวเกมครับนิกบางมดเสิร์ฟ สิบสองเท่า พอปากน้ำเปิดซ้าย ชงสวย โอ้ลูกนี้เจ้ากรปากน้ำเหมือนจะเล่นเองครับ จบเกมครับสู้กันในคู่คีสูสีครับ สรุปผลการแข่งขันครับ พุทธบูชาเจ้าบ้านเอาชนะค่ายปากน้ำไปได้ด้วยสกอร์ สิบสามต่อ สิบสอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ